แห่งราชอาณาจักรสยามนะครับฉบับจำลองให้กับหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทำพิธีมอบเอกสารรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับจำลองแก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่โดยมีนางสาวสิริพรพานุรัตน์หัวหน้าหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้สืบเนื่องจากการที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นผู้เก็บรักษาเอกสารรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับจำลองซึ่งพระพินิจธนากรและหลวงศรีประกาศซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่รับไว้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2477 ซึ่งถือว่าเป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจึงได้ประสานกับสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติเพื่อส่งมอบให้แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่นำไปเก็บรักษาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่และใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาอ้างอิงโดยหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่จะได้นำไปเผยแพร่ในรูปแบบของเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนเข้าชมหรือว่าศึกษาประวัติของชาติได้ต่อไปครับ